สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนายฟีซอนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Cities Skylines กันนะครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายเมืองของตัวเองให้ดูกันนะครับ ว่าเมืองของผมมีอะไรบ้าง การจราจรเป็นยังไง รถไฟอะไร ผังเมืองอะไรเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะแนะนำก่อนว่าเมืองของผมนั้นมีอยู่สองฟากนะครับ ก็คือเมืองที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ทะเลฝั่งนี้ก็จะข้ามมาอีกเกาะหนึ่งครับ ก็คือแยกโดยอิสระ นโยบายก็อิสระกันหมดเลยนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็อีกเมืองนึง อันนี้ก็อีกเมืองนึงนะครับ เมืองที่มากที่สุดก็คือเมืองนี้มีประชากรอยู่เยอะมาก มีประชากรอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย คนนะครับ ส่วนเมืองนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับ และเมืองนี้มีประชากรน้อยที่สุดนะครับ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ เน้นส่วนใหญ่ก็คือเป็นโลความหนาแน่นต่ำนะครับ ก็เน้นพวกนี้นะครับ ส่วนเมืองฝั่งนี้นะครับ เน้นความหนาแน่นสูงนะครับ ก็จะมีพวกตึกสูงนะครับ ก็ออฟฟิศอะไรซะเยอะนะครับ ตัวเกมอาจจะกระตุกหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค เราเริ่มจากระบบรถไฟก่อนเลยนะครับ ระบบรถไฟมีอยู่สองแบบนะ รถไฟแบบ train แล้วก็รถไฟแบบเม metro เหรอ อ่า รถไฟแบบ train นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการขนส่งสินค้านะ ผมใช้ ก็มีรับผู้โดยสารบ้างก็คือตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่มีรับผู้โดยสารเป็น อืม เดี๋ยวเป็นเส้นสีขาวนะครับ ผมใส่เป็นสีขาวนะ ข้ามมายังฝั่งนี้ เมืองนี้ เออ นี่ เป็นรถไฟสีขาวนะครับ ส่งสินค้านะครับ ก็จะอยู่เมืองนี้นะครับ ก็ผมก็จะใส่ไว้ตรงนี้ จะเป็นรถไฟเกี่ยวกับสินค้าโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าตัวเกมของผมเนี่ยเป็นตัวเกมเพียวๆนะครับ ไม่มี ดี แอล ซี อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เดี๋ยวดูสวนสาธารณะครับ นี่มีแค่นี้ เอ่อ ถนนนะครับ นี่ถนนยังไม่ได้ซื้อนะครับ จริงๆอยากได้แมสทรานสิตนะ เพราะจะได้ถนนเพิ่มนะครับ มีถนนแบบแปลกๆให้เล่นนะครับ แต่ตอนนี้ เล่นตัวเกมหลักไปก่อน เพราะว่าไม่มีเงินไปซื้อนะครับ ส่วนอันนี้คือ Interchange ก็คือเมืองหลักที่ผมเริ่มเล่นเกมนะครับ ผมก็ออกแบบดีไซน์ระบบนี้เองนะครับ ก็ดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นการออกแบบเอง แต่มันใช้ได้ผลค่อนข้างดีนะครับ ลดปัญหารถติดได้นะครับ มีทั้ง ยูเทิร์น อยู่ในตัว แล้วก็มีทั้งแบบข้ามแยกไปเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ยูเทิร์น นะครับ นี่ ถ้ารถที่มาจากเมืองฝั่งเนี้ย ฝั่งบ้านเนี่ย บ้านเรือนเนี่ย จะไปกลับรถนะครับ จะไปกลับรถไปฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นโน้นโน้น ก็จะต้องวิ่งมานี้ นี่ แล้วก็วิ่ง วิ่งข้ามแยกเลยนะ วิ่งข้ามแยก แล้วก็มาลงตรงนี้นะครับ เข้าถนนสวนนะครับ จากนั้นก็ค่อยแยกออกมาทางนี้นะครับ นี่แยกออกมาทางนี้ เสร็จก็ กลับขึ้นไป ตรงนี้นะครับ นี่ กลับขึ้นแล้วก็ค่อยกลับเข้าไปในเมืองอีกรอบนะครับ ก็ค่อนข้างยุ่งยาก แต่มันใช้ได้ผลดีนะ รถไม่ค่อยติด นี่ มีแดงหน่อยๆนะก็เรื่องของการหักมุมเยอะเกินไปนะรถมันลดความเร็วไงส่วนตัวเมืองอุตสาหกรรมเนี่ยผมก็ไม่มีนโยบายอะไรเลยนะไม่ได้เน้นภาคอุตสาหกรรมสักเท่าไหร่สำหรับเมืองนี้นะครับเพราะกำไรโดยส่วนใหญ่ก็มาจากภาคเอ่อการค้าขายพวกนี้เป็นออฟฟิศซะโดยส่วนใหญ่นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของถนนกันบ้างนะครับ ถนนของเมืองนี้นะครับมีการจราจรอยู่สองแบบนะครับก็คือเมืองที่ชื่อว่า United Kingdom จะวิ่งแบบนี้นะครับนี่ ถนนจะวิ่งแบบนี้นะครับส่วนเมืองที่ชื่อว่าฟรังซองนะครับถนนจะวิ่งแบบทางขวานะครับแบบต่างประเทศนะครับ แบบนี้นะครับแล้วเวลาจะข้ามเมืองมันไม่ชนกันตายห่าหรือว่าข้ามกันยังไงนะครับผมมีเครื่องกลับไว้โดยเฉพาะนะครับนี่ อย่างตรงนี้คือเครื่องกลับที่เบสิกที่สุดนะครับผมจะใช้ไฟแดงจราจรไฟจราจรนะครับคั่นเอาไว้นะครับเพื่อที่จะ ให้รถอีกฝั่งหนึ่งชะลอก่อนนะครับแล้วก็ค่อยข้ามไปนะครับนี่แบบนี้นะครับ พอไฟเขียวปุ๊บรถก็จะข้ามไปนะครับรถโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยวิ่งอยู่เลนเดียวนะผมใช้มอดเอ่อ Traffic Manager เนี่ยจัดการนะครับนี่ครับก็คือเลนที่ อยู่ไว้ทำความเร็วเนี่ยผมจะไม่ให้พวกรถใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะทำให้รถธรรมดาเนี่ยวิ่งช้าตามไปด้วยนะครับแล้วก็มีอีกหลายทางนะครับที่สามารถเชื่อมไปยังเมืองสองเมืองนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางวงเวียนตรงนี้นะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ทางใต้ดินอีกหนึ่งทางนะครับ นี่ทางที่ห้านะครับเส้นทาง ตรงนี้จะดูไม่ค่อยสวยหน่อยเพราะว่าสร้างแบบลวกๆขี้เกียจพื้นที่น้อยนะครับก็เลยออกมาประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นยูเทิร์นใต้สะพานนะครับก็มันจะประหยัดงบถ้าจะทำแบบนี้นะเอ้ยไม่ใช่ประหยัดงบประหยัดพื้นที่นะครับหรือจะสร้างเป็นแบบนี้นะแต่มันจะกินที่กว่าและมันก็ใช้ได้ฟากเดียวก็คือยูเทิร์นไปฝั่งหนึ่งนะครับมันจะไม่เหมือนกับยูเทิร์นอันนี้นะครับมันจะใช้ได้ทั้งสองฝั่งเลยครับไม่ว่าจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับอย่างทางนี้นี่อย่างรถบรรทุกคันนี้นะครับก็ใช้ได้นะครับฝั่งนี้ หรือฝั่งนี้นะครับฝั่งก็จะใช้ได้เช่นกันนะครับนี่แบบนี้ เห็นไหม มันใช้ได้ทั้งสองฟากนะครับมันก็เลยประหยัดที่มีประโยชน์มากนะครับแบบนี้แต่แบบตัว U หรือเกือกม้าหรือใต้สะพานแบบนี้ค่อนข้างกินที่แล้วก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ด้วยเดี๋ยวผมจะลองลากเส้นทำเส้นจราจรให้ดูสวยงามหน่อยนะแป๊บหนึ่ง โอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับรถจะดูวิ่งเป็นระเบียบเออมันก็ไม่ใช่นะมันก็จะดูเป็นระเบียบมากกว่านะครับถ้าเทียบกับถนนธรรมดาที่ไม่ได้ขีดเส้นอะไรนะครับ ก็ถ้ามีแพลตฟอร์มคล้ายๆกันเนี่ยผมก็จะก๊อปไปเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องเสียเวลาสร้างนะครับ Copy นะครับ แล้วก็ไปวางยังจุดที่มันใกล้เคียงหรือคล้ายกันถนนแบบรูปแบบเดียวกันนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ผมก็จะก๊อปวางก๊อปวางไปเลยนะครับ มันจะประหยัดเวลากว่านะครับ ส่วนเกาะนี้ก็จะมีเอ่อท่าเรือนะครับ เอาไว้สำหรับเมืองท่าโดยเฉพาะนะครับ เอ่อห้าง เอ้ยไม่ใช่ห้าง เขาเรียกว่าภาคธุรกิจออฟฟิศนะครับ แล้วก็ย่านการค้าความหนาแน่นสูงนะครับ แล้วก็จะมีพวกเอ่อที่อยู่อาศัยแบบความหนาแน่นสูงปะปนอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็แบบความหนาแน่นต่ำปะปนนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยผมจะแยกโซนอย่างชัดเจนก็คือโซนเนี้ยโซนฝั่งเนี้ยฟรังซองเนี่ยจะใช้ความหนาแน่นต่ำนะครับ ก็คือพวกบ้านเรือนธรรมดานะครับ นี่แบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มที่จะเป็นเต็มหลอดแล้วนะครับนี่ แล้วก็ฝั่งข้ามมาแม่น้ำเนี่ยก็จะเป็นความหนาแน่นสูงนะครับ จะมีพวกตึกสูงตึกอะไรพวกนี้เยอะไปหมดเลยนะครับ วงเวียนนะครับนี่ แล้วก็สนามบินก็จะมีรถไฟนะครับ เชื่อมไปยังเมืองหลักนะครับ เส้นสีฟ้านะครับ เชื่อมไปยังเมืองหลักได้ถึงสองเมืองนะครับ แล้วก็พวกรถบัสเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเน้นเกี่ยวกับรถบัสสักเท่าไหร่ เพราะว่ารถบัสจะทำให้รถติดค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูการจราจรกันนะครับว่าทั้งหมดจะอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นสะพานกลับรถอีกแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งสองฝากนะครับ กลับไปกลับมานะครับ แล้วก็ใช้เป็นพานลอยข้ามถนนได้ด้วยนะครับ คนก็จะสามารถเดินข้ามไปได้นะครับ นี่ก็มีประโยชน์หลายแบบเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องสร้างทั้งสะพาน ไม่ต้องสร้างยูเทิร์นแบบเกือกม้าถึงสองอันนะครับ อันนี้คือรวมทุกอย่าง mix ทุกอย่างเข้าด้วยกันนะครับ มันก็จะประหยัดพื้นที่นะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทั้งหมดในเมืองเนี่ยมีจุดกลับเลนกี่ที่นะครับ จุดแรกคือจุดนี้นะครับ นี่ครับ ใช้ไฟจราจรในการคั่นนะครับ เพื่อเปลี่ยนนะครับ จุดที่สองเป็นจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปนั่งรถเล่นนะครับ ว่าเอ้ยมันเปลี่ยนกันยังไงวะ ตอนนี้เรายังอยู่ในทางการจราจรทางขวานะครับ เดี๋ยวพอลงสะพานนี้ไป มันก็จะกลับไปทางซ้ายนะครับ โดยที่รถจะไม่ต้องมานั่งกลับเลนให้เสียเวลานะครับ มันก็จะ เอ่อ ไม่ต้องพาดไปพาดมานะครับ ไม่ต้องรอรถนะครับ ไปได้เลย นี่ครับ สะพานนี้ผมไปก๊อปมาจากประเทศ เอ่อ จีนนะครับ ที่วิ่งไปสู่ฮ่องกงนะครับ เฮ้ย สะพานบัง เนี่ยก็จะมีจุดกลับรถไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ อืม กลับรถไปในตัวนะครับ จะได้ประหยัดที่อีกแล้วนะครับ ก็จะกลับเข้าสู่ทางซ้ายนะครับ แบบนี้ อันนี้คือจุดที่สองนะครับ จุดที่สามคือตรงนี้ครับ ใช้เป็นไฟจราจรคั่นเหมือนกันนะครับ จุดที่สี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จุดที่ห้าคือตรงนี้นะครับ ก็คือสะพานข้ามมายังเกาะนะครับ จริงๆเกาะเนี่ยผมจะสร้างเป็นทางซ้ายนะ แต่เริ่มแรกเกมมันเป็นขวาไง ก็สร้างเป็นขวาอยู่นะครับ แต่พอ ถนนเส้นนี้มานะครับ มันเป็นฝั่งซ้ายนะครับนี่ถนนเส้นนี้เนี่ย มันเป็นการจราจรทางซ้ายนะครับ ก็ถ้าเป็นแบบเดียวกันได้มันก็ดีนะครับ แต่ไว้ค่อยแก้ทีหลังนะครับ แต่ตอนที่แก้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูด้วยนะว่าแก้กันยังไงนะครับ เยอะหรือเปล่าลำบากไหมนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอให้เมืองมันเต็มก่อนนะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายจุดที่หกหรือเปล่า ลืมนับแล้วเนี่ย ก็คือจุดนี้นะครับ ก็คือเป็นสะพานเส้นนี้นะครับ สะพานหลักเลยก็ว่าได้นะครับ แต่รถดันไม่ใช้ซะงั้นนะ รถกลับวิ่งในเมืองนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ มีทั้งหมดหกเอ้ย มีอีกจุดหนึ่งนี่หว่า จุดสุดท้ายนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ก็รูปแบบคล้ายๆกับอันเมื่อกี้นะครับ ไออันที่วิ่งจากจีนไปฮ่องกงอ่ะ นี่แบบเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปนั่งรถกันนะครับ ว่ามัน เอ้ย มันกลับกันยังไงวะ นี่ นี่ครับ เริ่มจากการเข้า เอ้ย สะพานบัง นี่เข้าโค้ง โอ้โห รถตู้นั่นเกือบจะคว่ำเลยนะ นั่นเข้าโค้งกัน ขึ้นสะพานครับ แล้วก็โค้งอีกนะครับ โค้งไปโค้งมาเหมือน เหมือนหอยนะครับ เหมือนก้นหอยนะครับ คล้ายๆนะครับ นี่ครับ กลับสู่เลนซ้ายแล้วนะครับ สังเกตดูที่เส้นสีเหลืองนะครับ มันก็จะกลับข้างด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ นี่ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปอยู่ทางขวาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นรถการจราจรทางซ้ายเต็มรูปแบบแล้วนะครับ มีทั้งหมดถึงเจ็ดจุดกันเลยนะครับ ที่ผมสร้างนะครับ จริงๆสร้างไปทางแบบเดียวกันทั้งหมดมันก็สิ้นเรื่องนะครับ จะได้ไม่ต้องมาทำที่กลับไปกลับมาอยู่นะครับ มันเสียเวลานะครับ แล้วก็เปลืองงบ อันนี้คือวงเวียนที่ใหญ่ที่สุดในตัวเกมนะครับ ที่ผมสร้างมา เป็นแยกตัดกันถึงเป็นสี่แยกนะ แต่ผมไม่อยากให้รถมันเลี้ยวแบบตัดแยกก็เลยใช้วงเวียนคั่นแทนนะครับ ก็ไปได้รูปแบบนี้มาจากต่างประเทศนะครับ ถนนต่างประเทศ จริงๆตรงนี้ต้องเลี้ยวซ้ายเท่านั้นนะ แต่ผมอนุโลมให้เออวิ่งวิ่งไปก่อน เพราะไหนๆทางนี้มันก็เป็นทางตันนะครับ ก็โอเคเลี้ยวได้นะครับ ก็เปิดเลยนะครับ นี่เส้นขีดอย่างนี้ก็จริงแต่รถก็กลับวิ่งทับซะงั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังมลพิษทางเสียงกันบ้างนะครับ ว่าตรงไหนมีเสียงดังนะครับ เปอร์เซ็นต์โดยส่วนใหญ่อยู่ที่ถนนนั่นแหละ คงไม่พ้นเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เขตโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้บ้านเรือนก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถนนนะครับ สนามบินก็ดังนะครับเนี่ยก็ไม่เยอะมากอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะครับ การผลิตไฟฟ้าครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์นะครับ ตรงเนี้ยเมื่อก่อนน่ะผมจะใช้สะพานเออไม่ใช่สะพานเสาไฟฟ้านะครับ ลากยาวมาฝั่งนี้นะครับ มายังเมืองอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่ดูไปมันเกะกะมาก ผมก็ใช้ไอ้ตัวกำเนิดไฟฟ้าด้วยน้ำเนี่ย ทำเป็นสะพานซะเลยนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ดูสวยงามด้วยเห็นไหม มันดูไม่รกนะครับ ดูสวยงามนะ แต่ตรงนี้เยอะไปหน่อย ไม่เป็นไร จริงๆถนนเส้นนี้เป็นถนนหลักนะ นี่ จริงๆรถจะวิ่งพาดไปยังฝั่งนี้เลยนะครับ แต่ผมก็เปลี่ยนให้ถนน <laughs> อีกฝั่งหนึ่งเป็นถนนหลักแทนนะครับ ก็คือถนนเส้นนี้นะครับ ก็ พอเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็จะครบวงกลมพอดีนะครับ มันจะเป็นนี่ดูจากไกลๆเห็นไหม ผมสร้างถนนเป็นแบบวงกลมพอดีนะครับ ไม่ใช่วงกลมนะครับ เป็น เป็นริงนะครับ เป็นรอบเมืองนะครับ ถนนรอบเมืองนะครับ ถ้าวิ่งอย่างนี้มันจะดีกว่านะ เพราะว่ามันจะเป็นรอบเมือง ตรงนี้เป็นที่กลับรถเหมือนกันนะครับ กลับรถได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ จริงๆตรงนี้ก็เป็นถนนแบบสี่แยกปกตินี่แหละ แต่ผมก็ปิดนะครับ เพราะว่ามันทำให้รถติดนะครับ <coughs> ก็เลยบังคับให้รถเลี้ยวขวาเท่านั้นนะครับ แล้วก็มายูเทิร์นตรงสะพานนี้นะครับ ตรงเกือกม้านะครับ <coughs> ก็ลดปัญหารถติดไปได้นะ แต่ก็ขี้เกียจทำลายอันเก่า ก็ปิดทับด้วยมอดไปนะครับ มอดตัวนี้นะครับ ลากเส้นทับไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีรถไฟใต้ดิน ให้ใช้งานนะครับ อีกเมืองนึงได้นะครับ ด้วยเส้นสีชมพูตรงนี้นะครับ เส้นสีชมพูก็จะมาลงตรงนี้นะครับ นี่ และเส้นสีเหลืองก็มาจอยกับตรงนี้ได้นะ ก็ข้ามไปข้ามมาได้โดยไม่ต้องใช้รถนะครับ อันนี้คือข้อดีของเอ่อรถไฟใต้ดิน ก็ไม่ต้องให้รถบัสมาวิ่งกันบนถนนให้รถติดนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอเพียงพอไว้ก่อนนะครับ ก็ไว้อัปเดตต่อไปนะครับ ว่าผมจะทำอะไรกับเมืองนะครับ